แต่นี่ก็เลื่อนมาที่เนี่ย
เลื่อนครับ
มันก็ล็อกอยู่
อ๋อมันจะมีล็อกเลยใช่ไหมครับตาอ๋อ
ล็อกเลย
อันนี้หลุม
หลุมใส่ข้าว
แค่เนี้ย อันนี้หยอดข้าวแล้วลุง
ข้าวนี้เนี่ยตัวหยดข้าวเนี่ยตัวมันเข้าลง
ตัว
อ๋อข้าวจะอยู่ในหลุมนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
เนี่ย ระหว่างคูต้ากับลุงมันต่างกันเยอะ
อ
อ๋อื
ม
เขาคูต้าเขาเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นี่ที่เขารุ่นใหม่ซักอย่างนี้
อืม
ไม่เข้ากัดลากมีลากกัดขาดเลย
อ๋อของลุงอยู่ในนี้หมดเลย นะเจาะอีกแล้ว
ลูกก็พ่อลูกแล้วท่อนเป็นพันอ่ะ
โอ้นี่ที่ลุงเจาะไว้
จ่อไว้นั่น
อันนี้ข้าวมันจะอยู่ในรูแล้วครับลุงใช่ไหม
นี่อันนี้คือ แท่นเจาะ ท่อ PVC ครับ ลุงประดิษฐ์ขึ้นเองเลย ไม่มีขายในประเทศไทยและประเทศนอกก็ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีนะลุงเนาะ อันนี้เขาเจาะ ไว้หยอดข้าวเหรอ
จ่อจะเข้าเดี๋ยว
เดี๋ยวอุ้ย
ขึ้นลงลุงล้างก็ต้องไล่ก่อน
อ๋อ เฮ้ย
อู้
อ้าว เรื่องบอกต้องไล่ก่อนไง
เฮ้ย แรงแท้
อ๋อ
มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ ลุงมันทำไมแรงจัง
อ้าว ฝั่งนู้น slow motion
นี่ขึ้นลงเขียนว่ายังไงก็งงอีกไง
อ๋อ
เอ้า
โอ้
โอ้
ลงล็อกหรือเปล่าลูก
โอ้ไม่ต้องหมุนเลยเนี่ย
อันนี้ลุงเจาะรออยู่ใช่ไหมเนี่ย
เจาะต่อ
อ๋อลุงเขาเจาะ
ต้องมีล็อกด้วยต้องล็อกให้เรียบร้อย
อืม
หากว่าพลาดก็เสียไปเลย
พลาดเสียเลย
เสียเลย
ใช้ระบบโซ่ด้านบนครับ โอ้กินไฟเยอะด้วยเนี่ย อันนี้เจาะเลยนะลุง
แต่ว่ากำลังเจาะ
1 2 3 4 5ใช้ดอกสว่าน5ดอก
เฮ้ย
แค่นี้ป่ะ
ลุงมันตัดเองเลยเหรอ
ตัดเองไง
อ๋อ
เฮ้ย วันนี้ยกขึ้นครับ
ยกขึ้นฮะ
อืม
โอ
เค้รื
ใช้มอเตอร์หมุนเลยอ่ะ
่องเจาะ อัตโนมัติ
เฮ้ยเวลามันถึงจุดปุ๊บมันก็ตัดเองเลยอ่ะ
อันนี้เป็นหลุมไม่ต้องเจาะทะลุใช่ไหมลุง
ไม่ทะลุขนาดเอง
อ๋อแค่นี้
ก็หนาแค่11 มิลเองไง
อ๋อ
ทีนี้ก็เลื่อนไปในตัว
อ๋อมันจะล็อกไว้เลย
เราตั้งโปรแกรมไว้หมดแล้ว
อืม
ก็ไม่ทำอะไรมากหรอกแค่นี้ก็
อันนี้ลุงต่อเองหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เริ่มเจาะแล้ว เครื่องเจาะ PVC
เฮ้ย
อันนี้มันจะ
อ๋อนี่ไงมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ปรับระดับได้ตรงนี้โอ้ผมก็ยังว่าอยู่
เออ
นี่ครับสามารถปรับความลึกได้ใช่ไหมตา
อ่านได้ดิ
เวลาเราได้ปุ๊บมันก็ตัดปุ๊บหยุดเลย
แน่นอน เราตั้งเราต้องการขนาดไหนตั้งองศาตั้งได้หมด
โอ้
จะตั้งเอนตั้งนอนได้หมด
โอ้ สุดยอดมากเลยอะ
แน่นอนว่ะ องศาแต่นี่ก็เลื่อนมาที่เนี่ย
เลื่อนครับ
ก็ล็อกอยู่
อ๋อมันจะมีล็อกเลยใช่ไหมครับตาอ๋อ
ล็อกเลย
อันนี้หลุม
หลุมใส่ข้าว
แค่เนี้ย อันนี้หยอดข้าวแล้วลุง
ข้าวนี้เนี่ยตัวหยดข้าวเนี่ยตัวมันเข้าลง
ตัว
อ๋อข้าวจะอยู่ในหลุมนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
เนี่ย ระหว่างคูต้ากับลุงมันต่างกันเยอะ
อ
อ๋อื
ม
เขาคูต้าเขาเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นี่ที่เขารุ่นใหม่ซักอย่างนี้ ไม่เข้ากัดลากมีลากกัดขาดเลย
อ๋อของลุงอยู่ในนี้หมดเลย นะเจาะอีกแล้ว
ได้องศาได้ระยะเป๊ะๆเลยครับ นี่
ลุงครับไอ้นี้มันเครื่องอะไรครับลุงขอถามหน่อย
เรียบร้อย
เครื่องเจาะ
เครื่องเจาะอะไร
เครื่องเจาะลูกหยอด
เครื่อง
เครื่องเจาะลูกหยอด
ลูกหยอด
อันนี้เป็นท่อ PVC เหรอครับ
ทีพี
แล้วทำไมมันหนาจังเลยครับลุง
เอ้ามันมีอย่างหนาสุดที่เบ็ดมิล
อู้
นั่นน่ะดูความหนาดิ
นู่นนะ ลุงประเทืองอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ตำบลวังแดงอำเภอตอน
ดูเครื่องแกเยอะแยะเลยครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์
โอ้โห
ลุงประเทืองนักประดิษฐ์
สุดยอดเลย ลุงสร้างเองเหรอเครื่องเนี้ย
เครื่องหยอดข้าว นี่ครับ เครื่องหยอดข้าวแกจะเป็นลักษณะนี้ โอ้ช่างมาดู แนวทางวะ นี่ครับที่เขาเจาะเมื่อกี้ ข้าวจะไหลลงตามนี้แหละ เดี๋ยวจะพามาดูตรงที่เขาหยอด เป็นเครื่อง หยอดข้าวไทยประดิษฐ์ครับ เนี่ย ข้าวจะใส่ในนี้ครับ แล้วก็ไหลลงตามที่รูที่เขาเจาะ เราอาจจะไม่เข้าใจครับแต่ใช้เครื่องเนี่ย เหมือนเครื่องสูบน้ำเลยอ่ะ โอ้ระบบเขาเยอะแยะเลยอ่ะมีสายพานอะไรไม่รู้ อินุงตุงนัง ไปใช้งานได้จริงครับเครื่องหยอดข้าวตัวนี้ครับ นั่งขับได้ นี่อยู่มุมนี้ เนี่ยคนนั่งตรงนี้ครับอันนี้ล้อ จะเป็น หมุนได้ อันนี้รางวัลของลุงนะ
เออเงินรางวัลน่ะ ตรงนี้เชียงใหม่
อันนี้มาจากเชียงใหม่
เชียงใหม่นะเชียงใหม่
อ๋อ
เราเชียงใหม่
วันนี้ล่ะโอ้
นี่ราชภัฏ
ราชภัฏ
ก็มีไอ้ด้วย เชียงใหม่ก็มีให้ดู
เหรอ
โอ้โหเสียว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 ตกจังเลย
เฮ้ยแต่ดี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 
โลนี่มา
เอาดีนะพี่ตะ
ฮะ
กะ
ทำไมมันติดกันเนี่ย
เราไม่
เอาทีละอันสิ
อ๋อนี่
อ๋อเออ
เองจับไม่ถูกอะ
อือหืออันนี้ส
ที่สวท
ช
เชียงใหม่
เชียงใหม่
อ๋อเกียรติบัตร
โล
โล่เต็มเลยอ่ะลุงไม่ธรรมดา
อ้าวก็ถึงว่าเนี่ยก็มาถูกที่แล้ว
มาถูกที่แล้ว
ดูดิโอ้โหรางวัลเยอะแยะเลยอ่ะ
เห็นไหม
ลุงประเทืองศรีสุข อันนี้ล่ะ
ไอ้อะไรเมืองไทยนะ
วันนี้รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
โทนี่สตาร์ค
โทนี่สตาร์คของเมืองไทยเหรอ่ะ
โทนี่สตาร์คเมืองไทย นี่พระราชทานเนี่ย
นี่พระราชทาน
โอ้
นี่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 
ของ
นี่นี่นี่
ชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วยอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ลุงไปรับพระเทพที่รังสิตโดยตรงเลยเนี่ย
อืม
เนี่ย
นี่นี่รูปลุง
จากพระเทพ
ตัวนี้นะอ่านเองอ่านข้อมูลสิ
อืม
ดูดิเนี่ยเห็นไหม
ดูครับ
ทุกคน
รับจากพระเทพเลยครับ
ไม่ธรรมดาครับ
นี่
อันนี้ก็
โอ้โห
โอ้
ผมนี่ขนลุกเลยอ่ะ
ลุง
ปวดขี้ใช่ไหม
หาดูไม่ได้แล้ว ประเทศไทยเราละ
เออ
ดูไม่ได้แล้ว
มีลุงคนเดียวนี่ล่ะ
โอ้นี่
ที่กวาดมาแบบนี้
ลุงได้ไหมขอจับมือได้ไหม
ได้
คนดัง
รู้จักมาคนดังแล้วเนี่ย
เออก็ไม่รู้แล้ว
ลุงประเทืองครับ
ที่ลุงผ่านมาภายใน10 ปีอ่ะ
อู10
10 ปี
ปี
ลุงมาลุงอ่ะมันบลูทูธส่งข้อมูลกันได้ไหมลุงบลูทูธส่งให้ผมหน่อย
บลูทูธส่ง
ความรู้ที่ลุงมีอ่ะส่งให้ผมหน่อย
ตั้งคนยังดังเฮียเนี่ยลุงยอมรับเลยเฮียเนี่ย
บลูทูธให้พี่อาทิตย์ดีกว่า พี่อาทิตย์ขยันสร้างอ่ะ
อืม